ชื่อสังรุสวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาดูบ้านนะครับ ความคืบหน้านะครับ หลังจากที่สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โดนฝนกระหน่ำ summer sale มานะครับ หลังคาไม่เสร็จสักทีนะครับเนี่ยครับ ช่าง มุงหลังคากระเบื้องได้เท่านี้ครับ วันนี้ช่างไม่มาด้วยนะครับ เพราะเกรงแลดูว่าฝนจะตกครับ นะฮะ หลังคาเดี๋ยวไปดูสีหลังคาครับ ผมเลือก สี ปีกนกนางนวลครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ผมว่ามันน่ามันสวยคลาสสิกดีครับ ออกเทาๆอะไรเงี้ยครับ มันน่าจะตายสียากแล้วก็ นานๆไปอนาคตเวลาเกิดตะไคร่หรือว่าอะไรเนี้ย มันจะได้แบบดูไม่น่าเกลียดมาก นี่ครับ ตอนแรกก่อนมุงหลังคานี่ดูหลังเล็กนะครับ แต่พอมุงหลังคาแล้วเออ หลังใหญ่พอสมควร เดี๋ยวไปดูข้างในดูงานข้างในกันครับ เขาก็กัน อุ้ยย้อนแสง ครับนี่ครับเป็นฟลอยด์แบบกันความร้อนอะไรเงี้ยครับ โอ้โหเนี่ยครับชอบบรรยากาศข้างหลังจังเลย เดี๋ยวถ้าแบบเราทำหญ้าใหม่ ปลูกต้นไม้ใหม่ แล้วก็ห้องนั่งเล่นตรงนี้แบบเป็นกระจกนี่มันจะสวยนะครับ นี่ฮะหลังคา ยังไม่เสร็จ ตลอด ไปนอนของผมครับ เปิดแอร์เลยครับ นี่ นี่ครับหลังคา หญ้ารกมาก ต้นอะไรเป็นอะไรดูไม่รู้ครับ โอเคก็ ดีใจมาจุดหนึ่งครับว่าน่าจะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งครับ ของทั้งหมด สามสิบ แล้วกันอ่ะให้อีกหน่อย แต่ตอนนี้คือหลังคาชิดมาก สเต็ป อยากได้มุมสูงๆเห็นหลังคาตรงไหนดี โอเค คือต้นมะยมนะครับ โอเค สวยงาม โอเคนะครับ เดี๋ยว อาทิตย์หน้า เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาติดตามกันต่อนะครับว่า หลังคาจะเสร็จไหมนะครับ อาทิตย์นี้ โอ้ยฝน ฝนดีจัง โอเคนะครับ ชีวิตสามฤดูครับ